ยุคโซเชียลเฟื่องฟูมากเท่าไหร่ ดวงตาคู่นี้ของเราทำงานหนักมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเข้าสู่วัย สี่สิบ ปี การมองเห็นอะไรในระยะใกล้ๆ จะเบลอและมีอาการเวียนหัวตามมา นั่นคืออาการเตือนของสายตายาว เราจะทำอย่างไรให้การใช้สายตาเป็นปกติเช่นเดิม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคุณเจริญศิลป์ มโนมัยสันติภาพ ผู้บริหารกิ่งเพชรการแว่น ถึงความเป็นมาและการให้บริการกันครับ
ครับกิ่งเพชรการแว่นนะครับเราเป็นร้านแว่นตาที่เปิดมาสามสิบกว่าปีแล้วที่ใช้ชื่อกิ่งเพชรเนี่ยเมื่อก่อนเคยอยู่ที่กิ่งเพชรมาก่อน แล้วก็มีการย้ายไปที่อนุสาวรีย์และสุดท้ายก็มาอยู่ท่าพระจันทร์ครับ อยู่หน้าประตูธรรมศาสตร์เกือบสามสิบปีแล้วครับ ปัญหาหลักๆก็จะเป็นเรื่องสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาว ทีนี้คนที่ยังอายุไม่สี่สิบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายตาสั้นอย่างเดียวมีปัญหามองไกลอย่างเดียวครับพออายุสี่สิบขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้อตาในการมองระยะใกล้จะเริ่มมีปัญหา เราต้องต้องใช้เลนส์ขยายเพื่อเข้าไปช่วยในการมองระยะใกล้ ขั้นตอนการให้บริการของทางร้านกิ่งเพชรการแว่นนะครับเข้ามาถึงเราก็จะให้เจอคุณหมอก่อนเลยเป็นนักทัศนมาตรนะครับหรือหมอสายตาครับเพื่อเป็นการตรวจวัดสายตาและตรวจโครงสร้างตาโดย Rodenstock DNEye Scanner ทู ที่จะวัดโครงสร้างตาต่างๆนะครับมีทั้งการวัดรูม่านตาตอนกลางวันตอนโพเพ ที่บางคนบอกว่าแว่นชั้นกลางวันชัดดีทำไมกลางคืนไม่ชัดตัวเนี้ยจะเข้ามาแก้ระบบนี้นะครับมันจะเป็นการวัดความดันตาวัดความโค้งกระจกตาวัดความหนากระจกตานะครับทุกอย่างจะประมวลผลใส่เข้าไปในเลนส์มันจะเป็นเลนส์เฉพาะบุคคลเลย มันจะไม่ได้แก้แค่ค่าสายตาอย่างเดียวแล้วจะไปเติมเต็มส่วนที่หายไปของข้อมูลตาเรา อันนี้เราจะมีบริการให้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการวัดสายตาต่างๆเราจะไปที่เครื่อง slit lamp digital slit lamp ตัวเนี้ยจะเป็นการวัด ดู โรคตาเบื้องต้นให้ทั้งเปลือกตาภายนอกและดวงตานะครับ เมื่อดูอันนี้เสร็จแล้วคราวนี้เราจะเลือกกรอบแว่นและเลือกเลนส์กันว่าเราต้องการเลนส์ชนิดไหน และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเลือกกรอบแว่นเสร็จแล้วเลือกเลนส์เสร็จแล้วเราจะไปที่อีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่อง Rodenstock Impressionist เป็นการวัดพารามิเตอร์ต่างๆสำหรับแว่นกับคนลูกค้าคนนั้น เพื่อจะได้เป็นแว่นเฉพาะบุคคลเลย จุดแข็งคือเราจะเป็นที่นี่เราจะรวมเครื่องมือของ Rodenstock ทั้งหมดนะครับที่นี่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Rodenstock โดยตรงเลย เครื่องมือของ Rodenstock ทั้งหมดที่มีเราจะลงมาให้หมดเลย Rodenstock เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยี freeform เทคโนโลยีเจ้าแรกของโลกพอผลิตออกมาได้แล้วเนี่ยเขาจะถือลิขสิทธิ์อยู่สิบปีแล้วค่อยปล่อยออกมาในขณะที่เจ้าอื่นเพิ่งเริ่มทำ freeform เทคโนโลยีเนี่ย Rodenstock ไปอันอื่นแล้ว เขาจะเป็นมีความเทคโนโลยีที่นำหน้าชาวบ้านกว่าเสมอ เลนส์ Rodenstock นะครับจะเป็นเลนส์ที่กว้างที่สุดและจะเป็นเลนส์เฉพาะบุคคล ที่ทำออกมาเพื่อคนต่อคนเท่านั้น กรอบอันนี้จะเป็นของ Lindberg นะครับทำมาจากประเทศเดนมาร์ก เราจะมีการ custom สี custom ขนาด custom size ได้ เลือกสีได้ตามใจชอบเลยเป็นแว่นที่เบาที่สุดในโลกแล้ว อย่างเลนส์นะครับเราจะมีการรับประกันทุกกรณียกเว้นหายสามเดือน ตกหล่นเป็นรอยแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับสามเดือนแรกเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องค่าสายตาเลยมีปัญหาอะไรเราเปลี่ยนให้ทันที รับประกัน coating สองปีถ้าไม่ได้สองปี coat ลอกหรือมีอะไรเอามาให้เราดูเราจะดูแลให้ครับ ส่วนเรื่องกรอบเนี่ยถ้าพวกอะไหล่ส่วนใหญ่เปลี่ยนฟรีตลอดจนกว่าแว่นจะหายกันไปข้างหนึ่ง แต่ไม่ได้รับประกันเรื่องหักนะครับเรื่องหักมันคืออุบัติเหตุเราต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งแต่มีอะไรขอให้บอกทางร้านจะช่วยดูแลให้ครับ วิธีถนอมเลนส์นะครับหลักๆก็คือล้างด้วยน้ำยาล้างจานนี่แหละครับเพื่อเป็นการล้างคราบมันออกเราใช้ผ้าขนหนูซับให้แห้งยังไม่ต้องเช็ดนะฮะแล้วเราจะมีผ้าเช็ดแว่นอีกทีหนึ่งคอยเช็ดให้ อย่าใช้กระดาษทิชชู่หรือเสื้อเช็ดเด็ดขาดรอยขนแมวจะมาครับ อย่าวางไว้ในรถที่ร้อนๆอย่างเงี้ยเลนส์ก็จะเบี้ยวได้ ข้อเสียของการฝืนสายตานะครับมันจะทำให้เราต้องเพ่งและใช้กำลังเยอะในการที่จะมองอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเราใส่เลนส์โปรเกรสซีฟหรือมันมีสายตายาวแล้วเราเริ่มใส่เลยเนี่ยข้อแรกเลยนะปรับตัวง่ายมาก ดีกว่าที่รอให้มันเยอะๆแล้วค่อยไปใส่จะปรับตัวยากแล้วทีนี้ อพอปรับตัวง่ายแล้วก็จะใช้ง่าย การที่เรามองเห็นชัดตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เราไม่เหนื่อยง่ายครับ แล้วเรา ไม่แพ้คนอื่นอ่ะคนอื่นเขามองชัดแต่เราไปมองไม่ชัดเนี่ยเราก็จะแพ้คนอื่นเขาหน่อยๆแล้ว ครับที่กิ่งเพชรการแว่นนะครับเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเลนส์ Rodenstock โดยเฉพาะเลยนะครับ เราจะมีเครื่องมือต่างๆของ Rodenstock เนี่ยไว้คอยต้อนรับลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับ ครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาสั้นสายตายาวนะครับให้เราดูแลคุณนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาสายตาบันทิตใดลองเข้ามาวัดสายตานัดกับคุณหมอดูก่อนแล้วเราจะตรวจสุขภาพตาตรวจทุกอย่างให้หมดเลยว่าจะต้องใช้เลนส์หรือแว่นชนิดไหน บางคนอาจจะไม่ต้องใช้ progressive ก็ได้นะครับใช้แต่แว่นดูคอมพิวเตอร์หรือแว่นอ่านหนังสืออย่างเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องขอตรวจค่าสายตาก่อนจะได้ดูได้ว่าชีวิตประจำวันใช้ สายตาแบบไหนบ้าง
แว่นตานอกจากจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการมองเห็นแล้ว ยังบ่งบอกถึงรสนิยมของผู้สวมใส่ อีกทั้งยังเป็นแฟชั่น เพื่อเพิ่มบุคลิกภาพที่ดีให้กับเรา ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการรับแว่นที่ผู้ใช้บริการมาวัดสายตา โดยเลือกเลนส์โปรเกรสซีฟจาก Rodenstock ที่ดีที่สุดในโลก และ DIY กรอบแว่นที่มีความน่าสนใจจากแบรนด์ Lindberg หากคุณผู้ชมมีสายตาที่ปรับเปลี่ยนไปจากเดิม กิ่งเพชรการแว่นยินดีให้บริการครับ